เอโอ hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับมาทำนี่เลยหมัด God Human หรือหมัด Super Human V ทู นั่นเองนะครับ มาครับเรามาดูวิธีในการทำกันเลย ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องมีสไตล์การต่อสู้เนี่ย Mastery สี่ร้อย ขึ้นไปนะครับ แต่ย้ำนะครับว่าเป็น วี ทู เท่านั้นเนาะไม่เกี่ยวกับ วี หนึ่ง นะครับ วี ทู เนี่ยก็พวกคาราเต้มนุษย์เงือก วี ทู อิเล็กโต วี ทู แล้วก็ขาดำ วี ทู นะครับ แล้วก็ มามังกร วี ทู นั่นเองสำหรับหมัด Super Human เนี่ยผมก็คิดว่ามันจะต้องมีมาสี่ร้อยขึ้นไปด้วยเหมือนกันนะครับ เราเนี่ยถึงจะทำได้เนาะหลังจากนั้นนะครับถ้าเรามีอ่าหมัดสไตล์การต่อสู้ทั้งหมดเนี่ย วี ทู น่ะที่มาสี่ร้อยหมดแล้วนะครับ ให้เรานะครับมาที่เกาะเต่า หลังจากนั้นก็ให้เราเนี่ยเดินทางมาที่ค่ายครับ ค่ายที่อยู่ในเกาะเต่าเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคน วิ่งออกจากเกาะเต่ามานะครับ วิ่งตรงออกมาได้เลย แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ พอเลี้ยวซ้ายปุ๊บเราก็จะเจอกับค่ายอันนี้ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราเนี่ย ไปหลังค่ายครับ เราจะเจอกับต้นไม้ต้นหนึ่ง อ่ะก็คือต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับ นี่ ถ้าเรามาตอนกลางวันเนี่ยมันจะเห็นประตูชัดมาก แต่ถ้าเรามาตอนกลางคืนนะครับ บอกเลยว่าแทบจะมองไม่เห็นประตู <laughs> ต้องคลำๆเอานะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเดินเข้ามา โอเค โดดลงมาครับ เราก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่ง เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยก็คือ เอ็น พี ซี ที่จะขายหมัดให้กับเรานั่นเองครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้ขายให้เราง่ายๆนะ มันจะให้เราเนี่ยไปทำภารกิจภารกิจหนึ่งครับ คือเป็นการรวบรวมสิ่งของให้กับมันนั่นเองเนาะ ถ้าเกิดใครไม่เคยคุยกับมันเนี่ยแล้วก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะครับ เราจะเจอข้อความหนึ่งที่มันเป็นข้อความตัวหนังสือแล้วก็มีตัวเลขใช่ไหมทุกคน อันนั้นเนี่ยมันจะบอกว่ามันต้องการอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราหาให้มันครบแล้วเนี่ยมันจะขายหมัดให้กับเรานั่นเอง คราวนี้นะครับผมจะบอกว่ามันต้องการอะไรบ้างนะทุกคน นี่เลยครับสิ่งที่มันต้องการเนี่ยจะมีอยู่สี่ชิ้น ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นนี่เลยหางปลาครับ หางปลาชิ้นที่สองเป็นก้อนแมกมาครับ ชิ้นที่สามนะครับจะเป็นเขาสีม่วง แล้วก็ชิ้นที่สี่นะครับชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอ่าเกล็ดมังกรครับทุกคนครับ มันต้องการทั้งหมดสี่ชิ้นนี้ แต่ชิ้นแรกเนี่ยหางปลานะครับมันต้องการยี่สิบครับ แล้วก็ก้อนแมกมาครับยี่สิบเหมือนกันนะครับ เขาสีม่วงก็อันนี้แค่สิบเท่านั้นนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับที่เป็นเกล็ดมังกรเนี่ยอันนี้ก็แค่สิบเท่านั้นด้วยเหมือนกันนะครับ โดยรวมเลยสรุปหางปลายี่สิบก้อนแมกมายี่สิบครับ เขาม่วงสิบเกล็ดมังกรสิบอ่ะประมาณนี้เนาะสิ่งที่มันต้องการนะครับทุกคน คราวนี้นะครับผมจะบอกว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันหาได้จากไหนบ้างนะครับ เอาชิ้นแรกก่อนเลย ชิ้นแรกเนี่ยก็คือหางปลานะครับ หางปลาเนี่ยสามารถหาได้จากเอ่อ monster นะครับที่เป็นประเภทเผ่ามนุษย์เงือกเนาะ ทุกตัวนะครับที่เป็นเผ่ามนุษย์เงือกเนี่ยมันสามารถ drop หางปลานี้ได้หมดทุกตัวเลยนะทุกคน ถ้าเป็นโลกสามเนี่ยก็จะอยู่ตรงท่าเรือเกาะเต่าเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโลกแรกเนี่ยมันก็จะอยู่ที่เกาะเงือกเลย ในเกาะเงือกเนี่ย monster ในนั้นนะครับเราสามารถตี drop ได้ทุกตัวเลยนะทุกคน ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมแนะนำเป็นโลกที่หนึ่งมากกว่านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโลกที่หนึ่งเนี่ยมันตีมอนอ่ะแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับ ยิ่งเราตีมันได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยโอกาส drop มันก็จะยิ่งเยอะตามไปด้วยนั่นเองนะครับทุกคน แนะนำเลยครับไปเกาะเงือกโลกหนึ่งเราสามารถวนได้รอบเกาะเลย ทุกตัวในเกาะ drop หมดเลยนั่นเองนะครับ ในกรณีที่เราตีแล้วมัน drop เนี่ยมันก็จะมีข้อความเขียวๆเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะทุกคน อ่ะก็เป็นสัญญาณที่รู้ได้เลยครับว่าเราตีแล้ว drop แล้วนะ อะไรประมาณนี้ครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นก้อนแมกมานี้เลยนะครับทุกคน ก้อนแมกมานี้เนี่ยสามารถหาได้จากโลกหนึ่งแล้วก็โลกสองนะครับ โลกหนึ่งเนี่ยเราสามารถหาได้จากเกาะแมกมาเลย หรือเกาะของอาคาอินุนั่นแหละ แต่ผมก็แนะนำว่าให้เป็นเกาะอาคาอินุดีกว่านะครับ ดีกว่าไปโลกสอง เพราะว่าเกาะแรกเนี่ยคือมอนมันจะอยู่ใกล้กันมากๆ แค่เดินผ่านมันก็ตายแล้วครับ เพราะว่ามอนเนี่ยเวลมันน้อย ยิ่งเราตีมันได้เยอะเท่าไหร่นะครับ มันก็จะยิ่งเพิ่มโอกาส drop ให้เรามากเท่านั้น เพราะว่ามอนมันตายเร็วนั่นเองเนาะ เทียบกับไปโลกที่สองนะครับ ไปโลกที่สองเนี่ยหนึ่งเลยมันจะอยู่ที่เกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นสองนะครับ มอนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอยู่ห่างกันมากๆ แล้วก็สามเนี่ยนะครับมอนมันก็จะตายยากกว่าโลกหนึ่งอีกด้วยซ้ำนะครับ เออ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยหาได้ช้าลง ก็คือถ้าให้แนะนำก็โลกหนึ่งดีกว่านะครับทุกคน เหมือนกันเลยครับ ถ้ามันตีแล้ว drop เนี่ยมันก็จะมีข้อความเขียวๆเด้งขึ้นมาแบบนี้เหมือนกันเลย อ่า ผมก็แนะนำเป็นโลกที่หนึ่งดีกว่านะครับทุกคนครับ มันจะสะดวกกว่ากันเยอะมากเลย ต่อมานะครับทุกคนก็จะเป็นเขาสีม่วงอันนี้เลย เขาสีม่วงอันนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากโลกที่สองนะครับ ก็คือเกาะที่เป็นเกาะกะโหลกนั่นเองเนาะทุกคน มอนในเกาะกะโหลกเนี่ยสามารถตี drop เขาสีม่วงนี้ได้ทุกตัวเลยนะครับ เออแล้วก็สามารถวนตีจากข้างล่าง วนไปข้างบน ลงมาข้างล่าง แล้วก็ขึ้นไปข้างบนแบบนี้เรื่อยๆได้เลยครับ แต่ว่าชิ้นนี้เนี่ยมันต้องการแค่สิบ มันก็เลยอาจจะ drop ยากกว่านิดนึงนะครับทุกคนครับ ไม่ได้เยอะมาก ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับที่ดวงของเราด้วยแล้วกันเนาะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าถ้ามัน drop เนี่ยมันก็จะขึ้นข้อความสีเขียวแบบนี้เลยครับ อ่าโอเค ก็เอาเป็นว่ารู้กันว่ามัน drop แล้วนั่นเองเนาะ แล้วต่อมาเนี่ยก็จะเป็นไอเทมชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ ไอเทมชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราสามารถหาได้จากเกาะจักรพรรดินีหรือเกาะของแฮนค็อกหรือเกาะสตรีหรือจะเรียกเกาะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือเกาะนั้นเลยนะทุกคนครับ คือเราเนี่ยจะต้องไปตีมอนนะครับที่อยู่บริเวณของสนาม พี วี พี นั่นเองนะทุกคน เราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าชื่อของ monster เนี่ยมันจะมีชื่อว่า dragon นะครับ ถ้าเราตีมาแล้วเนี่ยมันก็จะ drop ไอเทมที่มีชื่อว่า dragon นั่นเองก็คือเกล็ดมังกรนั่นแหละครับทุกคนครับ ก็คือให้ตีมอนบริเวณแถวนั้นได้เลย แต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยไปตี บริเวณหมู่บ้านบนเขาดีกว่านะครับ เพราะว่าบริเวณหมู่บ้านบนเขาเนี่ยข้อดีคือ monster นะครับมันยืนใกล้กันมากเลย แล้วก็มันสามารถเวียนฟาร์มได้เลยนะครับ เราเนี่ยไม่ต้องไปฟาร์มแถวสนาม พี วี พี เพราะว่าตรงสนาม พี วี พี เนี่ยมอนมันค่อนข้างที่จะยืนห่างกันนะครับ มันค่อนข้างที่จะเสียเวลาเลย ผมแนะนำว่าให้ไปฟาร์มข้างบนภูเขา บริเวณตรงที่ผมกำลังฟาร์มอยู่ตอนนี้จะดีกว่านะครับทุกคนครับ เออ มันจะได้ง่ายกว่านั่นเองเนาะสำหรับในการ drop เนี่ยมันก็จะขึ้นข้อความเตือนสีเขียวเหมือนทุกอันเลยนั่นเองนะครับทุกคน แบบนี้เลย อ่ะ ก็เอาเป็นว่ารู้กันแล้วกันเนาะ <laughs> ว่ามัน drop แล้วนะครับ โอเคครับทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเตรียมวัตถุดิบครบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหม จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องมาคุยก็ได้นะครับ เตรียมวัตถุดิบให้เสร็จหมดเลยแล้วมาคุยทีเดียวก็ได้เหมือนกัน โอเค สมมุตินะ เราได้หางปลามา ยี่สิบ แล้วครับ แล้วก็ก้อนแมกมา ยี่สิบ เขาม่วง สิบ แล้วก็เกล็ดมังกร สิบ ใช่ไหม หลังจากนั้นก็ให้เราเนี่ยกลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะครับ พอเราคุยเสร็จปุ๊บข้อความมันก็จะเปลี่ยนไปนะทุกคน ข้อความเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาว่าเราเนี่ยจะต้องจ่ายเงินให้มัน ห้า ล้านเบรีนะครับ บวกกับอีก ห้าพัน fragment นะทุกคน เราถึงจะซื้อหมัดของมันได้นั่นเองนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนครับสำหรับวิธีในการทำมาครับทุกคนเรามาทวนกันหน่อย ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องมีหมัด วี ทู ทุกหมัดเนี่ย mastery สี่ร้อย ขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเนี่ยมาคุยกับ เอ็น พี ซี แต่จริงๆแล้วมาคุยอ่าตั้งแต่แรกหรือตอนหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะฟาร์ม mastery ให้ครบ สี่ร้อย ทุกหมัดใช่ไหม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาอ่าหาของก่อนเลยก็ได้ครับ หาของตามที่ผมบอกนะครับว่าตรงนี้มัน drop จากไหนบ้างอะไรเงี้ย พอเราหาครบแล้วเราค่อยกลับมาคุยก็ได้เหมือนกันนะครับ พอคุยปุ๊บก็เตรียมเงินไว้ ห้าพัน แล้วก็ ห้า ล้านเบรีนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถซื้อหมัดกับมันได้แล้วนะทุกคน เราก็จะได้หมัดเท่ๆแบบนี้มาเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ โอเคครับทุกคนครับสำหรับวิธีในการทำเนี่ยก็มีทั้งหมดประมาณนี้เลยเนาะหวังว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจกันนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
It's the dream.